ผักบุ้งจีนและวิธีปลูก เชื่อว่าคนที่ชอบกินผักต้องมีสะดุ้งกันบ้างเล็กน้อย เพราะเมื่อเร็วๆนี้ กรมอนามัยได้ออกมาเปิดเผยว่า ผักสดหลายชนิดในท้องตลาด ได้แก่กวางตุ้งคะน้าถั่วฝักยาว พริกแตงกวา กะหล่ำปลีผักกาดขาวปลีผักบุ้งจีนมะเขือ และผักชี มีสารเคมีตกค้างอยู่สูง ดังนั้น ถ้าหากใครคิดจะกินผักใบเขียวเพื่อช่วยเสริมให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็คงต้องมีร้อนร้อนหนาวหนาวกับอันตรายที่ติดมาจากสารเคมีกันบ้าง อย่างไรก็อามจะให้ทุกคนบอกลาการกิน ผักใบเขียวไปเลย ก็คงจะไม่ใช่เรื่อง วิธีปลูกผักบุ้งจีน เริ่มจากเตรียมเมล็ด ด้วยการนำไปแช่น้ำประมาณ 8-12 ชั่วโมง ถ้าเมล็ดลอยน้ำในช่วง 5-10 นาทีแรก ให้คัดออกทันทีเนื่องจากเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ จากนั้นให้ผสมดินร่วนปนทราย ปุ๋ยคอก และปุ๋ยเคมี เสร็จแล้วเทใส่กระถางพร้อมกับขุดหลุมแล้ว หยอดเมล็ดลงไป เกลี่ยดินกลบ และรดน้ำให้ชุ่ม หลังการปลูก 7-10 วันแรกให้พรวนดิน และโรยปุ๋ยคอกอำระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 20-25 วัน ระหว่างการปลูกควรรดน้ำวันละ2 ครั้ง เพราะทำให้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด ยกเว้นในหน้าฝนควรรดเฉพาะวันที่ไม่มีฝน หรือฝนทิ้งช่วง ส่วนเคล็ดลับในการเก็บผักบุ้งให้สวยงาม ก็คือ รดน้ำและถอดทั้งต้น ระวังอย่าให้รากขาดมาก แค่นี้ก็พร้อมนำไปทำอาหารอร่อยๆ กินแล้ว